สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจซีในวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะ แอดมินหายไปหลายมือค่ะ ท่านผู้ชมไปร่วมแสดงความยินดีกับหลานสาวเนาะค่ะ เรียนพยาบาล อ่า อยู่ ลาดลีค่ะท่านผู้ชม เดินทางไป ไปกลับมือเดียวค่ะท่านผู้ชม ไปวันที่คืนวันที่สี่ค่ะ วันที่ห้าก็กลับถึงบ้านเนาะค่ะ บ่ได้ บ่ได้นอนค่ะท่านผู้ชม เดินทางไปคืนหนึ่งเหมิดมือแล้วก็กลับมาฮอดบ้านประมาณสามทุ่ม ของวันที่ห้า เหมิดแลงค่ะท่านผู้ชม เมื่อวานวันที่หกอะนอนยางมือค่ะ ว่าจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมจากคลิปเนาะค่ะ กับบ่ได้ลงค่ะท่านผู้ชม แนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีแอดมินก็ได้มาแล้ว งวดนี้ให้สามโตเนาะค่ะ งวดที่แล้ว เพิ่นเปลี่ยนเลขเนาะค่ะ หลักสิบเนาะค่ะ ผิดให้หกแปดหกออก หกศูนย์หกค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีให้มาสามโตค่ะ เอาสามโตไปงวดนี้ถูกสามตัวตรงเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปรับชม เลขผู้ใหญ่ใจดีแอดมินจะลงให้คลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ไปเบิ่งเลข อาจารย์ลุ้นเนาะค่ะ เซียนลุ้นงวดที่ผ่านมาก็ถูกให้หกศูนย์เนาะค่ะ ออกศูนย์หกค่ะ ถูกตัวเน้นค่ะ กะ น่าจะมี เอฟ ซี โชคดีนำเซียนลุ้นค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นก็ถูกมาติดต่อกันหลายงวด ผิดงวดวังหันเนาะค่ะ งวดเดียวก็กลับมาถูกอีกแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เซียนทวีเนาะค่ะท่านผู้ชม เซียนทวีแอดมินกะ ลงให้ไปแล้วเนาะค่ะ ลงให้ท่านผู้ชมไปแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ งวดนี้เพิ่นให้มาในตาราง เก้าห้าหนึ่ง แล้วก็หกศูนย์สี่ แถวล่างค่ะ เด่นเก้าค่ะท่านผู้ชม วิ่งเก้าเนาะค่ะ จับคู่กับมี เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สี่ห้า สามโตกะ เก้าสี่หนึ่ง เก้าศูนย์หก สี่เก้าห้า ห้าศูนย์สี่ ห้าหนึ่งสี่ ห้าเก้าหนึ่ง ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เพื่อท่านผู้ชมบ่เห็นคลิปนั้นเนาะค่ะ ก็เบิ่งคลิปนี้ไปเลย วันที่สิบหกเดือนเก้าเซียนทวีค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของ เซียนลุ้นเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม ให้เด่น ศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะ จับคู่ให้ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ซึ่งก็ถูกที่ หกศูนย์ศูนย์หก เนาะค่ะ เลขวิ่งจันทบุรีค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นถูกงวดที่ผ่านมาค่ะ แอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำอาจารย์เซียนจันทบุรีค่ะ ให้ต่องวดมาเป็นหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เซียนลุนเพิ่นก็ส่งไลน์มาให้แอดมินแล้วเนาะค่ะ เลขลาวเพิ่นก็ส่งมาให้เด้อค่ะท่านผู้ชม แต่บางมือก็ถูกบางมือก็บ่ถูกเนาะค่ะแอดมินก็บ่บ่ได้ลงลาวในใน YouTube ค่ะท่านผู้ชมก็ไปโพสต์อยู่อันแอปฟ้าเนาะค่ะแอปสีฟ้า Facebook อะค่ะท่านผู้ชมเอาไปติดตามทางพุ่นใดเนาะค่ะคันไปต่างประเทศอะค่ะค่ะ หรือท่านผู้ชมท่านใดเนาะค่ะอยากให้แอดมินลงลาวเนาะค่ะกะคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อค่ะท่านผู้ชมแอดมินจะลงให้เนาะค่ะก็จะหาแนวทางมาลงให้ค่ะท่านผู้ชมเอาไปเบิ่งของอาจารย์เซียนลุนเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกเดือนกันยายนนี่เนาะค่ะให้เด่นหกกับเจ็ดค่ะท่านผู้ชม จับคู่ให้เนาะค่ะหกสอง เจ็ดสอง สามหกแล้วก็สามเจ็ดค่ะท่านผู้ชมให้สี่คู่เนาะค่ะกะไปกลับเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมโตเน้นเนาะค่ะกะมีโตร้องอยู่เนาะค่ะหกหนึ่ง สี่หก สี่แปด สี่เจ็ดแล้วก็สามแปดเป็นโตร้องค่ะหลักร้อยมีเจ็ดสี่หกค่ะเดี๋ยวแอดมินขยับเพราะว่ามีมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาแอดมินเขียนให้มันติดติดกันแน่อย่าเขียนห่างหลายเนาะค่ะก็ดีคือกันค่ะท่านผู้ชมขอบคุณที่คอมเมนต์มาบอกแอดมินเด้อค่ะแอดมินกะอันย่านว่าเอาคือเขียนติดกันแท้เนาะค่ะเอานั่นล่ะเอาใจทุกคนค่ะกะอ่าคอมเมนต์มาแอดมินกับปรับปรุงค่ะท่านผู้ชมยินดีปรับปรุงเนาะค่ะเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะนี่แผ่นเดียวแคปได้เหมิดค่ะท่านผู้ชมเอาเนาะกันถือใจกะกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินเด้อค่ะเอ่อคอมเมนต์มาแอดมินกับปรับปรุงค่ะท่านผู้ชมเอาซอยกันเบิ่งซอยกันแย้งกันล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะบ่ว่ากันค่ะท่านผู้ชมเอาสำหรับหลักร้อยเซียนเพิ่นให้มาเนาะค่ะเจ็ดสี่หกค่ะสามโตเพิ่นก็จับมาเนาะค่ะหกหกสอง หกเจ็ดสอง หกสามหก หกสามเจ็ดหลักร้อยเจ็ดเพิ่นก็เจ็ดหกสอง เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดหกสาม เจ็ดสามเจ็ดค่ะแล้วก็หลักร้อยสี่เนาะค่ะก็สี่หกสอง สี่สองเจ็ด สี่หกสามแล้วก็สี่เจ็ดสามค่ะท่านผู้ชม เอา เจ็ดสองอันนั้นแต่ว่าแต่ว่าหลัก หลักเจ็ดมันเป็นเจ็ดสองเจ็ดที่จริงต้องเป็นเจ็ดเจ็ดสองเอาล่ะท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นเขียนให้มาจังซั่นแอดมินก็เขียนตามเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวเน้นก็คือขีดเส้นใต้เด้อค่ะ จังสองตัวเพิ่นก็ขีดเส้นใต้มาหกสองเจ็ดสองสามหกแล้วก็สามเจ็ดค่ะ สำหรับเลขสามตัวเพิ่นก็มา แปดคู่ค่ะท่านผู้ชมที่ขีดเส้นใต้เนาะค่ะหกสามหก หกสามเจ็ดค่ะ เจ็ดหกสอง เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด สี่หกสอง สี่หกสามแล้วก็สี่เจ็ดสามค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแนวทางของ เซียนลุน งวดที่ผ่านมา งวดก่อนๆกะเห็นผลงานของอาจารย์เพิ่นแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็ถูกมาตั้งแต่ห้าเก้าสามนี่โดนปานใดค่ะท่านผู้ชม ห้าเก้าสามถูกมาตลอดเนาะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหกแม่ค่ะท่านผู้ชม หกเก้าศูนย์นั่นเพิ่นก็ถูกค่ะแต่ว่าแอดมินบ่ได้นำมาลงช่องเนาะค่ะแอดมินเริ่มเอามาลงตั้งแต่ห้าเก้าสามค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์เซียนลุนค่ะที่ให้แนวทางมาลงทั้งช่อง เจ ซี Channel เนาะค่ะและที่ขาดบ่ได้เนาะค่ะแอดมินก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีกิจการงานเจริญรุ่งเรืองโชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ